กราบสบายดีเนาะ พบกับอื่งอะไหล่ซิ่งเช่นเคย บ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งหลายมื้อเลยสิเข้าเป็นทิศแหละ ย้อนยังคาเวียกเนาะ ปั่นข้าวช่วงนี้บ่ได้อัด งานเข้าช่วงนี้ ปั่นข้าวทุกมื้อ รถจักรตายเนาะหน่วยหนึ่งเลยนี่ จักรตายหน่วยหนึ่งเลยนี่ย่อลงซื้อสั่งหน่วยใหม่มา สั่งมาแต่หลวงเชียงขวาง เชียงเชียงขวางเนาะ นี่ อยู่ สปป.ลาวก็สิปั่นข้าวยังใช้รถนี่อยู่ เด้ ใช้จักรใหม่เนาะ บาดนี้ใช้ได้สตาร์ท บาดนี้เมื่อยติดเลย เด้ <coughs> อยู่ไสล่ะ
ย่างลงมาลัดอันนี้หันเข้าคอกใหญ่
เข้ามาเข้ามา
มาลัดเข้ามาดู
เข้ามา เข้าห้อง ไป
ไข่ช่องแม่นี่เสร็จจะได้เลยอัดนี่ไข่นี่นะฮะในช่องแม่
มาลัดเป็ดอ่ะ มีแต่ย่อไขมันนั่นแหละเรียกเข้าบ่มันออก
นั่นแหละจังหวัดโชอยู่เดียว
ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเห็นบ่นี่ เปลี่ยนจักรห้องปั่นใหม่ ลองเบิ่งเนาะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเคียงเซ็กเรียบร้อย สตาร์ทตึมเรียบร้อยเนาะ สั่งมาแต่เชียงขวาง เฮาบ่ได้ซื้อแถวนี้เนาะ เออสมัดโยนลงโยนลงไปเลย เชื่อมใหม่ ถึงอยู่บ่ เบิ่ง สุดแล้วบ่ สุดแล้ว เอาแล้วแห้งๆเข้าแห้งเข้าไป